จากนั้นนะคะอินทรชิตเนี่ยก็กระโจนขึ้นมาบนรถศึกของพระลักษณ์นะคะแต่โดนพระลักษณ์เนี่ยฟาดด้วยคันศรนะคะจนล้มลงไปข้างล่างพื้นเลยนะคะแล้วทีนี้อินทรชิตเนี่ยก็แผลงศรกลายเป็นไฟนะคะพระลักษณ์ก็แผลงศรเป็นฝนมาดับไฟนะคะและศรนั้นก็ยังพุ่งไปปักร่างของอินทรชิตอีกด้วยนะคะอินทรชิตเนี่ยก็เลยถอยออกมาแล้วร่ายมนต์นะคะร่ายเวทให้แผลของตัวเองเนี่ยหายเจ็บนะคะครบเจ็ดคาบแล้วศรนั้นก็ออกจากอกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบพี่อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกับรามเกียรติ์ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะนั่นคือตอนศึกอินทรชิตนั่นเองนะคะจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยค่ะหลังจากที่ตอนที่แล้วนะคะศึกกุมภกันได้จบลงไปแล้วด้วยการที่กุมภกันของเรานั้นนะคะได้ ตายด้วยศรของพระรามนะคะทีนี้ทศกัณฐ์เนี่ยก็ตกอยู่ในภวังค์ของความเศร้าเสียใจมานานนานมากเลยนะคะจนกระทั่งเสียงหนึ่งเนี่ย คำรามกึกก้องขึ้นมาว่าลูกขออาสาไปสู้กับมนุษย์สองคนนั้นเองนั่นก็คืออินทรชิตนั่นเองนะคะอินทรชิตก็คือผู้ที่จะอาสาออกรบเป็นรายต่อไปนั่นเองนะคะทศกัณฐ์ก็ แววตานี่เปล่งปลั่งขึ้นมาเลยนะคะว่าต้องชนะแน่นอนลูกสู้ๆนะอย่างนี้นะคะสุดท้ายแล้วนะคะอินทรชิตก็ออกรบนะคะเป็นพญายักษ์ที่ยืนตระหง่านอยู่บนรถศึกอย่างมีออร่าจับปิงปังปิงปังเลยทีเดียวนะคะขุนศึกทั้งหลายเนี่ยก็ต่างกระหายที่ไม้จะล้างแค้นให้กับพญายักษ์ทั้งหลายที่ต้องเสียชีวิตไปเพราะเจ้าพวกลิงนี้นะคะ เมื่อเดินทางมาถึงสนามรบแล้วนะคะอินทรชิตเนี่ยก็สั่งให้เหล่าขุนศึกทั้งหลายบุกเข้าไปโจมตีเหล่ากองทัพลิงนะคะและทีนี้พระรามเนี่ยก็เลยให้พระลักษณ์นะคะเป็นคนมาออกรบในครั้งนี้แทนนะคะพระลักษณ์ก็ออกรบพร้อมกับพญาวานรสิบแปดมงกุฎทั้งหลายนะคะหนุมานเนี่ยก็ชักตรีออกจากอกค่ะแล้วก็กระโจนขึ้นไปบนรถศึกนะคะแต่ว่าโดนอินทรชิตเนี่ยแผลงศรเข้ามาปักกลางอกร่วงลงกลางสนามรบเลยนะคะสุครีพและองคตนะคะแล้วก็รวมถึงพญาวานรอื่นๆนะคะก็เข้าไปต่อสู้แต่ว่าก็โดนศรของอินทรชิตทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นนะคะอินทรชิตเนี่ยก็กระโจนขึ้นมาบนรถศึกของพระลักษณ์นะคะแต่โดนพระลักษณ์เนี่ยฟาดด้วยคันศรนะคะจนล้มลงไปข้างล่างพื้นเลยนะคะแล้วทีนี้อินทรชิตเนี่ยก็แผลงศรกลายเป็นไฟนะคะพระลักษณ์ก็แผลงศรเป็นฝนมาดับไฟนะคะและศรนั้นก็ยังพุ่งไปปักร่างของอินทรชิตอีกด้วยนะคะอินทรชิตเนี่ยก็เลยถอยออกมาแล้วร่ายมนต์นะคะร่ายเวทให้แผลของตัวเองเนี่ยหายเจ็บนะคะครบเจ็ดคาบแล้วศรนั้นก็ออกจากอกนะคะและทีนี้ก็ เป็นเวลาที่มืดพอดีนะคะ ตามธรรมเนียมศึกเหมือนเดิมนะคะ ก็แยกย้ายกันกลับไปตามเดิมนะคะ เมื่อจบศึกนะคะ อินทรชิตเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยประมาทสองคนนั้นเกินไปเพราะว่าฝีมือเนี่ยไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว ก็เลยบอกเพราะว่าจะขอปลีกตัวออกไปทำพิธีชุบศรนาคบาศนะคะ ก็คือเป็นศรที่ร้ายแรงอีกอีกศรหนึ่งเลยก็คือถ้าสามารถปลุกเสกนี้ได้นะคะ ก็จะไม่มีใครสามารถต้านทานได้นะคะ โดยอินทรชิตเนี่ยก็ไปตั้งโรงพิธีนะคะ ที่หน้าต้นโรทันขนาดใหญ่เป็นต้นขนาดใหญ่มากหลายแสนคนโอบเลยนะคะ และทีนี้ก็นั่งบริกรรมคาถานะคะเหล่าพญานาคก็ไม่สามารถต้านทานพิษของพระเวทนั้นได้ก็ขึ้นมาคายพิษใส่ศรนาคบาศนั้นนะคะ และทีนี้ระหว่างนั้นนะคะ ทศกัณฐ์ก็เรียกให้มังกรกันซึ่งเป็นโอรสของพญาขรนะคะ มารบ ขัดตาทัพก็คือรบแบบกันไว้ก่อน ระหว่างที่อินทรชิตเนี่ยไปทำพิธี และทีนี้นะคะพอ พระรามเนี่ยรู้ว่ามังกรกันเนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านการยิงธนูมากก็เลยออกรบเองนะคะ ในส่วนของมังกรกันนั้นนะคะ เขาก็มีจักรแก้วที่ทรงฤทธิ์เดชมากๆเลยพอมาถึงที่กองทัพนะคะ มังกรกันก็ขว้างจักรแก้วนะคะ ไปตัด ตัวของพญาลิงทั้งหมดนะคะ ขาดออกไปหมดเลยนะคะ แล้วทีนี้พระรามเนี่ยก็เลยแผลงศรไปทำลายจักรแก้วทิ้งซะ แล้วก็ไปโดนที่มังกรกันนะคะ มังกรกันก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถสู้พระรามได้แน่ ก็เลยหนีขึ้นไปอยู่บนกลีบเมฆนะคะ แล้วก็บันดาลให้เกิดเป็นฝนเพลิงนะคะ ก็คือฝนที่มันเป็นไฟนั่นแหละลงมาเผาไหม้เหล่า ทหารลิงทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อพระรามมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ ก็เห็นว่ามังกรกันเนี่ยได้สร้างรูปนิมิตของตนเองเต็มไปหมด ก็คือมีรูปลวงเต็มไปหมดเลย คือถ้าจะยิงเนี่ยก็เสียศรเปล่านะคะ พี่เพก็เลยทูลพระรามว่าให้ฆ่ามังกรกันตัวจริงแล้วรูปนิมิตเหล่านั้นจะหายไป พระรามนะคะ ก็เลยขึ้นศรแล้วก็เปล่งบอกว่าจงไปปลิดชีพมังกรกันเสียจากนั้นนะคะ ศรลูกนั้นนะคะ ก็ วิ่งไปแล้วก็ไปตัดคอของมังกรกันขาดนะคะ สุดท้ายแล้วรูปนิรูปนิมิตทั้งหมดนั้นก็หายไปในพริบตาเลย เหล่าไพร่พลยักษ์นะคะ ที่สามารถรอดจากศึกครั้งนี้ไปได้เนี่ย ก็นำเรื่องไปแจ้งกับแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นน้องชายของมังกรกันนะคะ แสงอาทิตย์ได้ยินดังนั้นนะคะ ก็ออกเดินทางมาที่สนามรบเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับผู้เป็นพี่เลยนะคะ พี่เพกเนี่ยก็ได้ทูลพระรามด้วยนะคะว่า แสงอาทิตย์เนี่ยเขามี อาวุธที่ร้ายแรงอีกชนิดหนึ่งก็คือแว่นแก้วสุรการนะคะ ซึ่งถ้าส่องไปที่ใครเนี่ยก็จะปลิดชีพได้ภายในพริบตาเลย ซึ่งมังกรไม่ใช่สิ ซึ่งแสงอาทิตย์เนี่ยนะคะก็จะฝากแว่นแก้วนี้ไว้ที่พระพรหมนะคะ เวลาที่จะใช้แต่ละทีเนี่ยก็จะให้ยักษ์จิตไพรี ก็เหมือนเป็นยักษ์ที่รับใช้เนี่ยขึ้นไปขอแว่นแก้วมา แล้วทีนี้นะคะ พระรามเนี่ยก็เลยให้องคตแปลงร่างเป็นยักษ์จิตไพรีตามลักษณะที่พี่เพกบอกแล้วก็ไปขอแว่นแก้วมา ซึ่งพอ ซึ่งพอแสงอาทิตย์จะใช้นะคะพอให้ยักษ์จิตเพรีตัวจริงไปขอมาเขาก็บอกว่าไม่มีแล้วมีคนไปเอาไปเอามาแล้ว แสงอาทิตย์ก็เลยรู้ว่าต้องเป็นฝ่ายศัตรูหรือว่าฝ่ายพระรามแน่ๆเลยที่เป็นคนเอาไปทีนี้นะคะก็เข้าต่อสู้กันพระรามเนี่ยก็สามารถแผลงศรไปทำลายคันศรของแสงอาทิตย์ได้นะคะและศรนั้นนะคะก็ไปปักอกแสงอาทิตย์นะคะทำให้แสงอาทิตย์เนี่ยขาดใจตายนะคะ จากการที่ยิ่งรบก็ยิ่งแพ้นะคะทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยก็ยิ่งร้อนรนใจว่าจะมีพระรามเนี่ยจะบุกเข้ามาตอนไหนก็เลยให้วิรุณมุกนะคะซึ่งเป็นหลานของพญาทูตเนี่ยออกมาตั้งทัพรอนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เมืองของตนเองเนี่ยโดนข้าศึกบุกมาก่อนนะคะวิรุณมุกเนี่ยก็เป็นผู้ที่ชำนาญในเรื่องการรบบนหลังม้านั่นเองนะคะก็นำเหล่าทหารทั้งหลายนะคะทหารยักษ์เนี่ยออกมาตั้งทัพรออยู่ตรงหน้าบริเวณประตูเมืองนะคะแต่พระรามเนี่ยก็สงสัยขึ้นมาว่าอ้าวอินทรชิตไปไหนทำไมไม่ออกรบเองล่ะทีนี้นะคะพิเภกก็เลยไป จับยามซันตานะคะเปิดตำราต่างๆดูจนพบว่าอินทรชิตเนี่ยไปทำพิธีชุบศรนาคบาทที่ต้นโรทันนะคะต้นโรทันที่ครั้งที่แล้วนั่นเองนะ ทีนี้นะคะ พญาลิงชามภูวราชนะคะก็เลยอาสาที่จะเป็นคนที่จะไป ล่มพิธีนั้นนะคะ แล้วทีนี้ก็เหาะมาที่เขาอากาศนะคะจากนั้นก็แปลงกายเป็นหมีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะจากนั้นก็เข้าตะปบที่ต้นโรทันนั้นนะคะแล้วก็ทำลายพิธีทั้งหมดเหล่าพญานาคที่กำลังคายพิษนะคะได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเนี่ยก็ตกใจกลัวคิดว่าพญาครุฑเนี่ยบินลงมาจู่โจมตนเองก็เลยแทรกแผ่นดินหนีลงไปที่เมืองบาดาลตามเดิมนะคะทีนี้อินทรชิตเห็นดังนั้นนะคะก็กริ้วโกรธมากนำคันศรเนี่ยมาหวดตีพญาลิงชาภูวราชนั้นนะคะแต่ว่าก็ไม่ทันนะคะพญาลิงนั้นก็เลยคืนร่างเดิมหัวเราะเยาะเย้ยนิดนึงแล้วก็กลับไปที่กองทัพของตนเองค่ะอินทรชิตนะคะที่เพิ่งชุบศรได้เพียงแค่สามวันนะคะก็ต้องกลับมาสู้รบดังเดิมนะคะแล้วก็ออกรบไปพร้อมกับวิรุณมุกนะคะทีนี้นะคะก็เข้าต่อสู้กันแล้วทีนี้ก็เกิดการแผลงศรครั้งหนึ่งก็คือพระลักษณ์เนี่ยแผลงศรไปโดน เฉี่ยวตัวของอินทรชิตนะคะทำให้เป็นแผลขนาดใหญ่เลยอินทรชิตเนี่ยก็เลยแอบหลบมาหลังรถศึกนะคะแล้วก็ทำพิธีปลุกศรนั้นขึ้นนะคะก็คือเหมือนมัน เป็นปลุกศรขึ้นนะคะแล้วก็ให้วิรุณมุกเนี่ยออกไปรบระหว่างที่ตนเองกำลังปลุกศรวิรุณมุกนะคะก็เลยใช้เวทเวทมนต์เนี่ยทำให้ตนเองเนี่ยล่องหนแล้วก็ขี่ม้านะคะแล้วก็ไปไล่ฆ่าเหล่าลิงทั้งหมดเลยนะคะตายอย่างระเนระนาดกันเต็มไปหมดทั้งกองทัพเลยนะคะพระรักพระลักษณ์เนี่ยก็ไม่เห็นตัวข้าศึกก็เลยสงสัยว่าอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะ พิเภกก็เลยทูลให้พระรักพระลักษณ์นะคะแผลงศรไปตัดหัวม้าศึกของวิรุณมุกนะคะแล้วศรนั้นนะคะกลายเป็นตาข่ายเพชรนะคะไปครอบร่างของวิรุณมุกมาแล้วหนุมานเนี่ยก็ลากวิรุณมุกมาให้พระลักษณ์ลงทัณฑ์นะคะพระลักษณ์ก็เลยให้นำไปเฆี่ยนตีสักหน้าแล้วก็แห่รอบกองทัพนะคะจากนั้นก็ปล่อยกลับไป อินทรชิตนะคะก็ยังปลุกศรไม่เสร็จเนี่ยพอเห็นเหตุการณ์ดังนั้นก็เลยโมโหมากสั่งให้วิรุณมุกเนี่ยแปลงกายเป็นตนเองไปยืนไปยืนหลอกเขาอยู่บนหน้ารถศึกว่าฉันอยู่ตรงนี้แต่ตัวเองเนี่ยแอบขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วทีนี้นะคะก็คอยเล็งนะคะเล็งที่จะยิงศรนาคบาศนั้นไปที่พระลักษณ์เล็งไว้เล็งไว้นะคะพอพระลักษณ์ไม่รู้กลนะคะก็เลยสั่งให้ทหารลิงเนี่ยเข้าไปต่อสู้กับกองทัพยักษ์นะคะระหว่างนั้นเองอินทรชิตเนี่ยก็ยิงศรออกมานะคะแผลงศรออกมาแล้วศรนาคบาศนั้นก็กลายมาเป็นพญานาคหลายสิบพันตัวหมื่นตัวแสนตัวเยอะมากๆเลยนะคะเข้าไปรัดเหล่าพญาลิงและก็กองทัพลิงทั้งหมดเนี่ยรัดไว้นะคะอินทรชิตเห็นดังนั้นก็ประกาศชัยชนะเลยเพราะว่าไม่มีใครเคยรอดไปจากศรนาคบาศได้แม้แต่ผู้เดียว ค่ะในระหว่างนั้นนะคะก็มีบุคคลหนึ่งก็คือพิเภกนั่นเองนะคะด้วยความที่พิเภกเนี่ยเป็นยักษ์นะคะก็เลยไม่โดนศรนาคบาศกับเขาพิเภกก็เลยแอบกลับไปที่ที่พำนักนะคะแล้วก็บอกพระรามพระรามเนี่ยก็รีบมาที่สนามรบเห็นว่าน้องตัวเองเนี่ยโดนพญานาคเนี่ยรัดตั้งแต่เท้าจนถึงท้องเลยทีเดียวดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออกยิ่งดึงยิ่งแน่นนะคะพิเภกก็เลยทูลพระรามว่ามีวิธีหนึ่งที่จะสามารถทำให้พญานาคเหล่านี้หายไปได้ก็เลยบอกว่าให้พระรามเนี่ยแผลงศรขึ้นไปบนท้องฟ้าให้พญาครุฑเนี่ยมองเห็นแล้วพญาครุฑเนี่ยอาจจะลงมาช่วยจิกเอาพญานาคเหล่านี้ออกไปได้ พระรามนะคะก็เลยแผลงศรพรายวาดขึ้นไปบนฟ้านะคะในขณะนั้นเองพญาพญาครุฑก็เห็นเป็นแสงไฟวาบจากพระรามก็เลยบินลงมาโฉบจับฉีกกินทำร้ายพญานาคทั้งหลายนะคะเราตัวที่รอดชีวิตเนี่ยก็แทรกลงบาดาลไปตัวที่ไม่รอดก็ตายไปนะคะโดยในค่ำคืนนั้นนะคะก็ กองทัพของพระรามเนี่ยก็ได้มีชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้งด้วยการที่มีน้ำค้างนะคะจากท้องฟ้าเนี่ยตอนกลางคืนหล่นลงมานะคะซึ่งเป็นการชุบชีวิตนั่นเองนะคะกองทัพพระรามก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่ออินทรชิตนะคะรู้ว่ากองทัพของพระรามเนี่ยยังไม่สิ้นชีวิตนะคะคือยังไม่ตายเนี่ยก็รู้สึกวิตกกังวลไปแต่ว่าก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าตัวเองเนี่ยมีอาวุธที่ทรงพลังอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือศรพรหมาสตร์นั่นเองจากนั้นนะคะอินทรชิตเนี่ยก็เลยบอกทศกัณฐ์ว่าลูกเนี่ยจะไปชุบศรพรหมาสตร์นะอย่าให้มีเรื่องอัปมงคลเด็ดขาดเลยนะไปแล้วนะบ๊ายบายและทีนี้นะคะอินทรชิตเนี่ยก็มาชุบศรพรหมาสตร์ที่ต้นกลางยายริมหาดมณีมรกตนะคะซึ่งเมื่อ ซึ่งถ้าอินทรชิตนะคะสามารถชุบศรพรหมาสเนี่ยได้ครบสามวันนะคะก็จะไม่มีใครสามารถต้านทานฤทธิ์ของศรเล่มนี้ได้แม้แต่คนเดียว และในระหว่างนั้นนะคะทศกัณฐ์ก็หาวิธีที่จะมาป้องกันไม่ให้ข้าศึกบุกมานะคะก็คือให้กำปั่นเนี่ยไปตั้งทัพนะคะเข้าไปรบกับกองทัพของพระรามนะคะทีนี้กำปั่นเนี่ยก็ใส่ช้างศึกออกไปนะคะแต่ก็คือตายง่ายมากๆเลยหนุมานเนี่ยเข้าไปหักคอช้างนะคะแล้วก็เข้าไปต่อสู้กันแต่กำปั่นเนี่ยเอาคาถาฟาดฟาดหนุมานหนุมานก็ตกลงมาหนุมานก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปแทงเข้าทีเดียวจบ จบเลยกำปั่นตายทันทีนะคะทศกัณฐ์เนี่ยก็ด้วยความที่เอาตายไวจังก็ยังไม่ได้ฉุกคิดนะคะก็เลยให้ทหารเนี่ยนำเรื่องไปบอกอินทรชิตนะคะซึ่งเรื่องการตายเนี่ยนับเป็นเรื่องอัปมงคลนะคะอินทรชิตก็แบบ ฉันบอกว่าไม่ให้มีเรื่องอัปมงคลเธอเอามาบอกฉันทำไม แล้วก็ตั้งพิธีนะคะตั้งพิธีที่แบบ เหมือนเป็นการแก้แก้เคล็ดนะคะก็คือนำเลือดแพะดำกับเลือดวัวดำเนี่ยนะคะมาเซ่นไหว้ศรพรหมาสให้ศรเนี่ยสูบเลือดเข้าไปนะคะแล้วศรก็จะเรืองฤทธิ์ขึ้นทันทีเลยพอวันต่อมานะคะพระลักษณ์เนี่ยก็คุมศึกออกมานะคะคุมกองทัพทั้งหมดออกมา รอประจันหน้าเพื่อจะสู้ศึกกับอินทรชิตนะคะแต่ว่ารอนานมากก็ไม่มีศึกออกมาสักทีกองทัพยักษ์ก็ยังไม่ออกมาสักที ทันใดนั้นนะคะก็มีเสียงเพลงอันไพเราะออกมาเหมือนเพลงจากสวรรค์นะคะ พระรักษ์พระลักษณ์เนี่ยก็เลยมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็เห็นเป็นกองทัพของพระอินทร์เนี่ยพระอินทร์กำลัง ทรงช้างเอราวัณนะคะเดินมาพร้อมกับเหล่าเทวดานางฟ้านะคะมีระบำรำร่ายต่างๆนานานะคะพระลักษณ์กับกองทัพวานรทั้งหลายเนี่ยก็เผลอมองตกอยู่ในภวังค์นะคะแต่มีเพียงผู้เดียวที่สังเกตได้ก็คือหนุมานนั่นเองนะคะซึ่งสังเกตว่าอ้าวทำไมเทวดาถึงมีอาวุธครบมือกันเลยมีครบหมดเลยทั้งดาบเอ่ยศรเอ่ยนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยหรือว่านี่จะเป็นกลลวง แต่ก็ช้าไปแล้วนะคะเพราะว่า ในขณะที่เขากำลังลอยลงมานะคะกองทัพพระอินทร์แปลงเนี่ยก็ยิงศรมานะคะศรพรหมาสก็เข้าไปปักอกของพระลักษณ์นะคะพระลักษณ์ก็ หล่นลงไปนะคะหนุมานนะคะที่ขึ้นไปหักคอช้างเอราวัณเนี่ยก็โดนพระอินทร์แปลงนะคะฟาดด้วยคันศรจนคอช้างเนี่ยก็ขาดออกมาแล้วหนุมานก็ตกลงมากระทบกับพื้นนะคะแล้วหนุมานเนี่ยก็นอนเกยคอช้างอย่างนั้นแหละนะคะแล้วทีนี้นะคะพระอินทร์แปลงเนี่ยก็คืออินทรชิตนั่นเองนะคะ ลอยดูความย่อยยับของกองทัพของพระรามอย่างสะใจนะคะแล้วข่าวของการรบชนะครั้งนี้นะคะก็แผ่ไปทั่วกรุงลงกากันเลยทีเดียว ฝ่ายพระรามนะคะก็เห็นว่าอ้าวมืดค่ำแล้วทำไมน้องฉันยังไม่กลับมาสักทีก็เลยรีบรุดมาที่สนามรบนะคะแล้วก็พบว่าทำไมมันมืดไปหมดอย่างนี้แล้วก็แอบได้ยินแบบเสียงอะไรระงมนิดนึงนะคะแต่ว่าก็เงียบสงบไปทีเดียวนะคะพระรามเนี่ยก็เลยแผลงศรให้มันเป็นไฟนะคะส่องทางไปก็พบว่ามีทหารลิงคนเองเนี่ยนอนตายเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดแล้วก็เดินไปเนี่ยก็เจอกับพระลักษณ์นะคะพระลักษณ์ก็นอนแน่นิ่งสภาพที่ศรยังปักอกอยู่นะคะพระรามเห็นดังนั้นเนี่ยก็โอ้ใจจะขาดเลยนะคะนั่งไปร้องไห้กอดน้องนะคะจนตัวเองเนี่ยสลบไปนะคะฝ่ายทหารลิงที่รอดเหลือรอมแรมนิดนึงเนี่ยก็เดินมาเห็นพระรามเนี่ยกอดพระลักษณ์ร้องไห้แล้วก็สลบอยู่ก็นึกว่าพระรามเนี่ยขาดใจตายตามพระลักษณ์ไปแล้วนะคะก็พากันร้องไห้ระงมกันเลยนะคะ เมื่อลูกชายของตนเองนะคะได้ชัยชนะกลับมาทศกัณฐ์เนี่ยก็เลยหวังจะให้สีดาเห็นว่าฝ่ายกองทัพของพระรามเนี่ยย่อยยับไปหมดแล้วนะก็เลยสั่งให้คนเนี่ยนะคะพานางสีดาแล้วก็นางตรีชดาที่เป็นนาง ที่เป็นนางชายานะคะชายาของพิเภกเนี่ยขึ้นบุษบกแก้วนะคะแล้วก็ลอยไปที่บริเวณสนามรบนะคะแล้วสีดาเนี่ยก็พบว่าพระรามเนี่ยอ้าวแน่นิ่งไปแล้วเป็นอะไรไปหรือว่าตายไปแล้วอีกคนหนึ่งอย่างที่เขาว่าอย่างนั้นเหรอสีดาก็เลยลงไปกราบแทบเท้าของพระรามนะคะแล้วทีนี้นางตรีชดาก็นึกขึ้นได้ว่าอะบุษบกแก้วนี้มันจะไม่สามารถลอยได้ถ้ามีหญิงม่ายนั่งอยู่แล้วทีนี้นางตรีชดานะคะก็เลยให้นางสีดาเนี่ยขึ้นมานั่งบนบุษบกแก้วแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะว่าไม่ให้มัน ลอยขึ้นได้ถ้ามีหญิงม่ายนั่งอยู่แต่แล้วบุษบกแก้วนะคะก็เหาะขึ้นค่ะแล้วก็เวียนขวาลอยเวียนขวารอบพระรามกับพระลักษณ์เนี่ยสามครั้งด้วยกันจากนั้นก็กลับไปที่กรุงลงกาตามเดิมซึ่งในการศึกครั้งนี้นะคะพระพิเภกเนี่ยก็ไม่ได้ออกรบด้วยพอเห็นพระพระรามเนี่ยหายไปนานละอ่ะไปไหนนานกันจังทำไมไม่กลับมาสักทีสักคนเดียวก็ไม่กลับมาพิเภกก็เลยออกไปตามหาที่สนามรบนะคะแล้วก็พบว่า ทั้งกองทัพเนี่ย สลบกันระเนระนาดไปหมดเลยแล้วก็เดินไปเจอหนุมานพอดีก็เลยเป่าลมนะคะใส่ปากของหนุมานนะคะทำให้หนุมานเนี่ยฟื้นขึ้นมานะคะพิเภกก็เลยถามว่าเป็นมายังไงทำไมเป็นกันอย่างนี้เนี่ยหนุมานก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังนะคะ หลังจากที่หนุมานกับพิเภกนะคะช่วยคนที่ไม่ได้โดนศรพรหมาสตร์แล้วก็ทำให้พระรามเนี่ยฟื้นขึ้นมานะคะพิเภกก็ไปทูลพระรามเรื่องทั้งหมดนะคะทูลเรื่องทั้งหมดแก่พระรามเลยพญาลิงชมพูพานนะคะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของตำรับยาเนี่ยก็เลยบอกว่า ยาที่จะสามารถแก้ศรพรหมาสตร์ได้อยู่ที่เขาอาวุธ ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยมีจักรกดเยอะมากเลยจักรกดก็คือจะหมุนอยู่ตลอดเวลาคนจะเข้าไปเอาเนี่ยลำบากมากๆเลยหนุมานนะคะก็เลยอาสาเนี่ยไปเอายานั้นมานะคะพอไปถึงเนี่ยก็แจ้งกับเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่ตรงนั้นว่าเป็นแบบทหารเอกของพระนารายณ์อวตารเทวดาก็เลยบอกว่าให้ยกไปทั้งเขาเลยแล้วจักรกดเนี่ยก็หยุดหมุนอัตโนมัติตามคำสั่งของพระอิศวรนะคะตามบัญชาเลยและทีนี้นะคะหนุมานเนี่ยก็แบกเขามานะคะแต่เจ้าเขานี้นะคะจะไม่สามารถตั้งอยู่ที่ไหนได้เลยนอกจากบริเวณที่ตัวเองเคยอยู่ก็คือไม่ยอมอยู่ที่อื่นนั่นแหละหนุมานก็เลยต้องยอมยกไว้หนักๆอย่างเงี้ยแล้วไปยืนอยู่ใต้ลมนะคะให้พระพายเนี่ยพัดเอา ยานะคะเหล่ายาทั้งหลายเนี่ยลงมาชุบชีวิตของเหล่าทหารลิงแล้วก็พระลักษณ์ให้ฟื้นขึ้นมานะคะ และทีนี้นะคะเหล่าทหารลิงเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาพระลักษณ์เองก็ฟื้นเช่นเดียวกันแล้วก็สร้างเสียงโห่ร้องดีใจต่างๆนานาไปจนถึงกรุงลงกากันเลยทีเดียวนะคะฝ่ายของทศกัณฐ์เองนะคะก็พอรู้ว่าลูกของตนเองเนี่ยสามารถแผลงศรพรหมาสตร์ไปสังหารเหล่าทหารลิงกับพระลักษณ์ได้เนี่ยก็รู้สึกภูมิใจมากแล้วก็คาดหมายเป็นอย่างมากเลยว่าการที่ให้สีดาเนี่ยไปเจอพระรามกับพระลักษณ์ในสภาพนั้นจะต้องรู้สึกหดเหี่ยวห่อเหี่ยวใจแล้วฉันก็จะได้เป็นหนึ่งในนั้นฉันก็ได้เข้าครองใจสีดาแต่คิดผิดจ้ะในระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงโห่ร้องของกองทัพพระรามที่รอดจากศรพรหมาสตร์นะคะก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรของเขาต่างๆนานานั่นแหละแล้วทีนี้ก็อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วอินทรชิตนะคะก็คิดกลลวงขึ้นมาได้อีกหนึ่งกลลวงก็คือ เขาบอกว่าลูกจะสังหารเสียดาเสีย ตอนแรกเนี่ยทศกัณฐ์ก็แอบตกใจนะคะแต่ด้วยความที่เอออินทรชิตแกฉลาดฉันรู้แกต้องมีเลสใหม่แน่นอน อินทรชิตก็เลยแจ้งว่าจะให้เป็นทหารที่เป็นเฉลยเนี่ยเป็นเฉลยศึกของตนเองเนี่ยแปลงกายเป็นสีดาแล้วก็จะทำท่าไปตัดหัวทิ้งแล้วก็โยนให้กลางสนามรบนะคะแล้วทีนี้ วันรุ่งขึ้นนะคะอินทรชิตเนี่ยก็พาเจ้าทหารเฉลยศึกตัวนั้นเนี่ยไปออกรบด้วยแล้วก็ จิกหัวขึ้นมานะคะโดยที่ทหารนั้นแปลงร่างเป็นสีดาเรียบร้อยแล้วจิกหัวขึ้นมาแล้วจากนั้นก็ใช้ขันตัดหัวของ สีดาแปลงนะคะแล้วก็โยนใส่รถศึกเราทหารลิงก็แบบโอ้ my
โอ้พระเจ้าจอร์จ
god ยืนค้างไปเลยจ้าไม่กล้าขึ้นศรไม่กล้าทำร้ายใดๆทั้งสิ้นเลยจ้าแม้แต่นิดเดียวก็ยังไม่กล้าเพราะว่าอ้าว ฆ่าสีดาเหรอเธอฆ่าสีดาฉันเหรอฆ่าสีดาพระลักษณ์ก็ได้แต่ยืนงงเลยนะคะ ฝ่ายพระรามนะคะ เมื่อทราบข่าวการตายของสีดาว่าอ๋อสีดาโดนฆ่าตายกลางสนามรบแล้วนะ ก็รีบไปที่สนามรบทันทีเลยนะคะ แต่ว่าพิเภกเนี่ยก็ตรวจดูเคราะห์ชะตาของสีดาแล้วพบว่า no no นั่นไม่ใช่สีดาจ้า แต่เป็นชายที่แปลงมาเป็นสีดาอีกที แล้วก็ให้หนุมานเนี่ยไปตรวจสอบ หนุมานก็เลยเออใช่ ไม่ใช่สีดาจ้ะ เป็นชายที่แปลงมาอีกทีนึงนะจ๊ะ พระรามเนี่ยก็เลยเออโอเค ค่อยโอเคขึ้นมาหน่อยนึง แล้วทีนี้นะคะฝ่ายอินทรชิตเนี่ยพอลวงกองทัพของพระรามได้แล้วนะคะ ก็รีบไปทำพิธีอีกพิธีนึง ก็คือพิธีกุมพนียานะคะ ก็คือเป็นเหมือนพิธีที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะ แล้วฝ่ายทหารยักษ์นั้นก็จะสามารถทนต่ออาวุธต่างๆได้ ที่บริเวณป่าไผ่รอบเขาจักรวาลนั่นเองนะคะ และทีนี้นะคะพิเภกก็ตรวจดูแล้วก็รู้ว่า อินทรชิตเนี่ยไปทำพิธีกุมพนียาที่ตรงนี้นะ และถ้าสามารถผ่านวันนี้ไปได้โดยที่ไม่มีใครขัดขวางเนี่ย อินทรชิตก็จะไม่มีใครสามารถฆ่าได้เลยหนุมานกับพระลักษณ์นะคะ ก็เลยก็เลยยกกองทัพไปจำนวนหนึ่งนะคะ ที่บริเวณป่าไผ่แล้วก็ไปต่อสู้นะคะ โดยมีพิเภกไปด้วย แล้วทีนี้นะคะ การสู้กันในป่าเนี่ยแน่นอนว่าฝ่ายลิงจะต้องได้เปรียบใช่ไหมก็นั่นแหละนะคะหนุมานเนี่ยก็ร้องเยาะเย้ยเยาะเย้ยนะคะเยาะเย้ยอินทรชิตหนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆกวนประสาทเขาไปนั่นแหละนะคะ ทีนี้อินทรชิตเนี่ยก็เลยจิตหลุดไปแล้วจ้ะไม่อยู่ในสมาธิอะไรทั้งสิ้นแล้วสนใจอย่างเดียวคือฉันจะฆ่าอีเจ้าหนุมานนี้ให้ได้ และทีนี้นะคะก็ลุกขึ้นมาต่อสู้กัน แล้วก็ลืมตามาเจอกับ พี่เพ ก็เลยบอกแหมไอคนทรยศไปบอกให้เขามาฆ่าพี่น้องตัวเองหมดเลยนะ พี่เพก็เลยบอกว่าแหมแล้วใครเริ่มก่อนล่ะใครกันแน่ ฉันอุตส่าห์บอกทางที่ดีให้บอกทางที่ถูกต้องให้ แต่พ่อของเธอนั่นแหละที่ไม่ยอมทำตามแล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมานะคะ ทีนี้อินทรชิตเนี่ยก็เลยแผลงศรกลายเป็นเพลิงนะคะ เพลิงมาเผาหมู่ทหารลิงนะคะ แล้วทีนี้พระลักษณ์เนี่ยก็แผลงศรกลายเป็นหาฝนนะคะ ไปดับไฟแล้วก็ไปโดนร่างของอินทรชิตด้วย หลังจากที่โดนพระลักษณ์นะคะ แผลงศรมาอินทรชิตก็อินทรชิตก็เลยแผลงศรนาคบาศนะคะ กลายมาเป็นพญานาค แล้วพระลักษณ์เนี่ยก็แผลงศรมากลายเป็น พญาครุฑมาจิกินพญานาค แล้วทีนี้อินทรชิตก็แผลงศรมาอีกนะคะ กลายเป็น ศรที่จะเข้ามานับพันเล่ม แล้วพระลักษณ์ก็แผลงศรกลายเป็นพายุพัดไปทั้งหมด และทีนี้นะคะ หลังจากที่ศรทั้งสามของอินทรชิตเนี่ยที่มหาเทพประทานให้โดนทำลายไปหมดสิ้นนะคะ อินทรชิตก็ได้แต่ยืนงงๆเคว้งคว้างกลางกองกองทัพนะคะอ้าว ฉันจะต้องตายใช่ไหม อินทรชิตก็สำนึกได้ด้วยตนเองว่า แน่นอนว่าวาระสุดท้ายตนเองใกล้มาถึงแล้ว ก็เลยขว้างจากเมฆสูรนะคะ ขึ้นไปบดบังดวงอาทิตย์แล้วก็รีบ เหาะไปตามความมืดนะคะ แล้วก็เข้ากรุงลงกาไปเลยนะคะ อินทรชิตนะคะก็หลังจากที่กลับมาจากกองทัพนะคะกลางศึกนั้นนะคะก็มาหาแม่ด้วยสภาพที่ทรุดโทรมไม่มีชิ้นดีเลยก็คือเสื้อเกราะเนี่ยก็แตกหักไปหมดเลยนะคะมณโฑเนี่ยก็ร้องไห้สงสารลูกจับใจแบบโอ๊ยทำไมลูกฉันสภาพเป็นอย่างนี้นี่ทศกัณฐ์เห็นลูกก็ได้แต่อึ้งแล้วก็มเหสีของอินทรชิตนะคะก็คือนางสุวรรณกันยุมานะคะรวมทั้งโอรสน้อยทั้งสองเนี่ยนะคะก็เข้าไปปลอบนางสุวรรณกันยุมาเนี่ยก็ขอให้อินทรชิตเนี่ยอย่าไปออกรบในวันรุ่งขึ้นเลยก็ขอให้อยู่กับลูกเถอะอย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าพ่อเลยแต่ว่าอินทรชิตเนี่ยก็เห็นว่าเอาเถอะไหนๆก็รบมาจนถึงประมาณนี้แล้วขนาดนี้แล้วอ่ะเออเอาให้มันสุดไปเลยจะตายก็ช่างมันเถอะให้มันตายไปเลยจะได้เป็นแบบชื่อเสียงว่าฉันก็รบตายเพื่อกรุงลงกามาแล้วนะแต่สุดท้ายแล้วนะคะทศกัณฐ์ก็ยังแอบมีหวังนิดนึงว่าลูกตัวเองเนี่ยจะรอดกลับมาแล้วก็จะประกาศชัยชนะอีกครั้งหนึ่งก็เลยมอบศรสุรการให้นะคะ แล้ววันรุ่งขึ้นนะคะอินทรชิตเนี่ยก็ออกเดินทางไปนะคะไปที่บริเวณสนามรบของตนเองนะคะแต่ว่าก็เจอรางร้ายต่างๆนานานะคะไม่ว่าจะเป็นแรงบางนั่นนี่โน่นโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่ว่าอินทรชิตเนี่ยก็แอบแข็งใจนะคะแล้วก็เอาละ วันสุดท้ายก็วันสุดท้ายแล้วทีนี้ก็สั่งไพร่พลทหารนะคะเข้าไปสู้รบกันนะคะอินทรชิตเนี่ยก็แผลงศรสุรการไปสังหารหมู่ลิงนะคะแล้วศรนั้นก็ไปปักที่ขาของพระลักษณ์นะคะพระลักษณ์เนี่ยก็ ไล่เวทถอนศรนั้นออกนะคะแล้วก็เข้าไปต่อสู้กับอินทรชิตนะคะอินทรชิตก็โดนยิงบ้างโดนนู่นนี่นั่นบ้างแต่ส่วนมากก็ถือก็คือจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะคะพระลักษณ์ก็ยิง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 ไปนะคะ จนสุดท้ายแล้วก็ฉึกเข้ามากลางอก รวดเดียวนะคะแล้วอินทรชิตเนี่ยก็พยายามจะถอนศรนั้นออกนะคะร่ายเวทแต่ร่ายเท่าไหร่ก็ไม่ออกสักทีอินทรชิตก็โอ้ชาชาไปหมดแล้วชาไปทั้งตัวชาไปทั้งหัวใจฉันหมดแล้วก็เลยรู้ว่าแน่นอนว่าวันนี้ฉันตายแน่ๆโอเคทำใจแล้วนะคะแต่ว่าภาพสุดท้ายที่อินทรชิตเห็นเลยก็คือเป็นภาพวงศาคณาญาติที่ตายอยู่บนกองทัพนี้นะคะตายในกองทัพก็คือ กลับมานะคะภาพอันรุ่งโรจน์ของกรุงลงกาเนี่ยก็กลับมาทำให้แบบ เออกรุงลงกาฉันเคยรุ่งโรจน์ขนาดนี้เลยเหรอแอบนึกถึงความหลังสุดท้ายแล้วนะคะระหว่างที่พระลักษณ์เนี่ยกำลังจะปลิดชีพอินทรชิตอย่างจริงๆจังๆก็โดนพิเภกห้ามไว้ว่าแบบนี้อย่าลืมนะถ้าศีรษะของอินทรชิตเนี่ย ตกถึงพื้นอันตรายนะก็เลยให้องคตนะคะไปขอพานนะคะไปขอพานแล้วก็มารอรับนะคะรอรับศีรษะของอินทรชิตนะคะพระลักษณ์เนี่ยก็เลยแผลงศรนะคะตัดศีรษะของอินทรชิตตายอินทรชิตตายไปแล้วแต่ศีรษะเนี่ยก็ รับได้ด้วยพานขององคตนะคะแล้วก็มาวางไว้ พระรามเนี่ยเห็นว่าโอ้ แน่นอนว่าอันตรายวัตถุร้ายแรงมากเป็นระเบิดปรมาณูเลยทีเดียว ก็เลยแผลงศรทำลายแหลกเป็นจุณไปเลยนะคะข่าวการตายของอินทรชิตเนี่ยก็เดินทางไปถึงกรุงลงกา ทศกัณฐ์เนี่ยก็นำรถ ทั้งหลายเนี่ยนำทหารกลับมา รับลูกตนเองที่เหลือเพียงแค่สภาพไร้ศีรษะนะคะ ซึ่งน่าเศร้าใจมากๆเลย พยายามเรียกครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไร้เสียงตอบรับนะคะหนุมานก็เลยเดินเอ้ย ทศกัณฐ์ก็เลยเดินไปอุ้มอินทรชิตมานะคะ เหมือนครั้งที่อินทรชิตเนี่ยยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่เป็นทารกโอ้ลูกฉัน แต่ภายในใจนั้นก็แอบร้องไห้ไปด้วยนะคะ ภายในใจนั้นก็แอบร้องไห้ไปด้วยนะคะ ก็เดินไปแล้วก็วางตัวของอินทรชิตเนี่ยไว้บนรถทรงแล้วก็กลับไปที่กรุงลงกาแต่ ไหล่ที่เคยตั้งของทศกัณฐ์นั้นนะคะ ก็กลับงองุ้มเดินไปมีแต่ความเศร้าโศกเสียใจนะคะ เป็นการปิดฉาก ศึกอินทรชิตอย่าง เศร้า เศร้าและ so sad มากๆเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะศึกอินทรชิตนะคะ จบแบบเศร้าๆละห้อยละห้อยนิดนึงนะคะ ก็ได้เห็นความรักที่มีต่อกันระหว่างทศกัณฐ์กับอินทรชิตนะคะ จบแล้วจบไปแล้วแต่ว่าศึกครั้งต่อไปนั้นใครจะมาออกรบนะคะ หรือว่าจะมีกลลวงจะมีพิธีอะไรอีกไหมนะคะต้องรอติดตามใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากเราก็อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี ที่ ยี่สิบสอง ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย